การนำเสนอผลงานวิชานาฏศิลป์เรื่อง นาฏยศัพท์และภาษาท่า เสนอคุณครูเบญญาภา ภักดี จัดทำโดยเด็กหญิงเกสร huadsawad ม.2/4 เลขที่ 34 โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณค่ะ 1. กระดกเท้า คือการยืนย่อเข่าข้างหนึ่งแล้วยกเท้าอีกข้างไปด้านหลังโดยส่งเข่าไปข้างหน้าให้มาก น้ำหนักตัวทิ้งลงบนเท้าที่ยืนอยู่ ตั้งลำตัวตรง 2. กระทุ้งเท้า คืออาการของเท้าข้างหนึ่งที่ใช้จมูกเท้าวางอยู่ด้านหลัง ได้เปิดส้นเท้าและกระทุ้งเท้าโดยใช้จมูกแตะหรือกระทุ้งพื้นเบาๆ 3. จีบล่อแก้ว การจีบให้ปลายนิ้วหัวแม่มือทับปลายนิ้วกลางคล้ายวงกลม แล้วเหยียดนิ้วที่เหลือให้สวยงาม 4. ตั้งเข่า การคุกเข่าลงข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งตั้งขึ้น ฝ่าเท้าวางลงกับพื้น 5. ตั้งวงหน้า การตั้งวงโดยทอดส่วนโค้งของลำแขนมาด้านหน้า ปลายนิ้วอยู่ระดับปาก ต่อไปท่าค่ะ มาเรียกแบมือคว่ำระดับหน้าแล้วปาดเข้าหาตัวเอง สวยงาม มือข้างหนึ่งตั้งวงหน้า อีกข้างหนึ่งทำท่าพรหมสี่หน้า ลักษณ์ สองแบมือไขว่ทาบไหล่ ตัวท่านแบมือตะแคงระดับศีรษะ ชี้นิ้วตะแคงระดับเอว ยิ้มพอใจ คว่ำนิ้วชี้แล้วหายข้อมือขึ้นชี้นิ้วชี้ไปด้านหลัง ขอบคุณค่ะ